เหนื่อยไหมคะที่ต้องหาเงินแต่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง หลายคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าอิสระ มีรายได้ดีแต่ติดปัญหา เอกสารไม่พร้อม หรือยังไม่พร้อมยื่นกู้ใช่ไหมคะแป๋วเข้าใจดีค่ะ วันนี้แป๋วมีทางออกง่ายๆ ให้คุณเป็นเจ้าของบ้านที่ซื่อตรงเซอร์ญ่านะแกรง ด้วยโปรแกรมซื่อตรง So Easy ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องแบงก์เพียงแค่คุณมาวางดาวน์ 15% ของราคาบ้าน แล้วผ่อนกับโครงการได้เลยค่ะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 25,000 บาท ที่สำคัญไม่มีดอกเบี้ย ยาวไปเลย 24 งวดเต็ม ในระหว่างการผ่อน 2 ปีแบบสบายๆแป๋วจะช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำปรึกษาในช่วงเตรียมเอกสาร จัดทำบัญชีและวางแผนทางการเงิน เพื่อให้คุณพร้อมยื่นกู้ธนาคารสำหรับยอดที่เหลือ อย่าให้ความยุ่งยากเรื่องเอกสารมาขวางบ้านในฝัน โทรหาแป๋วเลยนะคะ ซื่อตรง So Easy อยากมีบ้านซื่อตรงช่วยได้ค่ะ